จะเกิดอะไรขึ้นกับลูกโป่งที่ถูกจุ่มลงไปในไนโตรเจนเหลว มานับถอยหลังเพื่อติดตามผลการทดลองไปพร้อมๆกัน ลูกโป่งจะยุบตัวลงเมื่อเราเอาไปจุ่มลงไปในไนโตรเจนเหลว แต่เมื่อเราเอาลูกโป่งขึ้นมาเจอกับอากาศปกติ มันจะพองตัวกลับคืนรูปเดิม ปรากฏการณ์น่าทึ่งนี้เกิดขึ้นได้ยังไง ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่า ไนโตรเจนคือส่วนประกอบของอากาศที่ลอยอยู่รอบๆตัวเรา มันมีสถานะเป็นก๊าซเมื่อเราต้องการให้ไนโตรเจนกลายเป็นของเหลว เราก็ต้องใช้อุณหภูมิที่ต่ำมากๆคือติดลบถึง 196 องศาเซลเซียส ทำให้มันควบแน่นกลายเป็นของเหลว ดังนั้นเมื่อเรานำลูกโป่งที่มีอากาศซึ่งเป็นก๊าซอยู่ด้านใน มาแช่ในอุณหภูมิที่เย็นจัดของไนโตรเจนเหลว อากาศในลูกโป่งก็จะหดตัวลงเพื่อควบแน่นกลายเป็นของเหลวอย่างรวดเร็ว แต่เมื่อเราเอาลูกโป่งขึ้นมาจากไนโตรเจนเหลว มาเจอกับอุณหภูมิห้องปกติ อากาศก็จะขยายตัวกลับมามีสภาพเป็นก๊าซที่ทำให้ลูกโป่งพองได้เหมือนเดิม